ไปไหนครับ
อ๋อ
ไปไหนครับ
ยังไม่ได้จะเก่าเลย
ย้ายอะไร ระวังระวัง ไป
ไปได้
สไลเดอร์กับอะไรชิงช้า
แล้วก็ ที่เล่นอยู่ข้างใน
เอ้ย เอาไว้หน้าบ้านใช่ไหมตาบัดบอก
โอ้ยหน้าบ้านนี่
เออตรงนี้
เออไม่พี่นายไม่เอาเข้าไปข้างใน
เออ
นี่ก็ได้แล้วแหละ
ไป <laughs> เอาไว้ตรงไหนให้นาดลมาขอตาบัดแล้วตาบัดให้ไว้ตรงไหน ได้ไหม
ยกนั้นมาไว้ตรงนี้ไง
เออเดี๋ยวยกเดี๋ยวพ่อตุ๋ยย้ายอ่ะไป
เดี๋ยวก็เราแขกเอาไว้ตรงนี้
ตัวรับแขกเอาไว้ข้างนอกใช่ไหม อ่า เหลืออะไร
เดี๋ยวตัวประกอบใหญ่
เหลือตัวประกอบใหญ่ ได้ไหมอันนี้ ต้องพ่อแล้วแหละ เออช่วยกันอ่ะ อุ้ยลงมาใส่รองเท้าแล้วยัง
เดี๋ยว
ฮะ
พ่อตื่นไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวน่าได้เอามาก่อน เดี๋ยวโดนลบเออเชบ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 
ไม่ไม่ไม่ได้
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาถนนเลยเอาหน้าถนนเลย
มาหนึ่ง หนึ่งไม่ต้องค่ะ
ยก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 เลยเออไป
โอ๊ยเจ็บ
อ่ะยก
โอ๊ย
เออไป ไป ไปเลย
ตะกี้
ไปเลยไปเลย
ไม่ไหวเลย
ไหวไหวจะถึงแล้ว หนักไหม
หนัก
วางก่อนดิพักก่อนพักก่อนเออ อีกนิดนึงจะถึงละไปเร็ว
ต้องกระโดดแล้ว กระโดด
ไหนกระโดดด้วยเหรอ โอ้ เอาไปจะถึงแล้วเร็ว เออเออไป ยกดีๆยกดีๆ เอาเร็ว จะถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้กว้างๆไหวไหวไหวไม่เป็นไรตาบัดไม่ต้อง ให้ยกเอง เอามาเลย
ย้ายๆกันนี่
อึ๊บ อ่า
ไม่ต้องถอด
<laughs> โอเค อ่าวางลง อ่าวางลง เดี๋ยวต้องเอาโต๊ะรับแขกออกมาก่อน
เมื่อแข่งมาก่อนมา
โอเคไหม
นี่กัน
อ่า อ่าลากลากมาฝั่งนี้ก่อนนะดน
มาเปลี่ยนที่นี่
อ่ะพี่ดา
อะไรบ้าตะวันดีกว่ามันนะ
ไปต่อเออ โอเคเดี๋ยวพ่อจัดให้
ยาวหน่อยไหม
เดินช่วยพ่อเร็ว
ก่อนนะครับ
ยาวมาเลย
ยาวมาด้วยเนาะเดี๋ยวค่อยจัดทีเดียวยาว
น้ำมันเลย
เดินเป็นอะไรเนี่ยสภาพ ฮะ เป็นอะไรให้เดิน เดิน
ต้องหมดแรง
นอนยาวทำไม หมดสภาพเหรอ
ไม่ไม่
เนี่ยเท่านี้แหละ ที่ที่จะได้ย้าย แต่เราก็ต้องทำตรงนู้น
โดนไปหมอนอะไรให้นะ
นี่เลย เนี่ยยกไปแล้ว แล้วเสือคนนู้นนอนอยู่ดี ไปยก
ยกมาใส่เร็ว
เอ้ย เอ้ยเดินเดินอ่ะ
อ่ะอ่ะลุกก่อนลุกก่อน
เดินลุกเร็ว
ลุกก่อน
เออเออ
ถอดประกอบนะครับแล้วนี่
ค่ะไปไปกับชิงช้าเลย เออ วางไว้นี่ก่อน
ใส่ไหมพี่ช้า
ตะกิด
โอเคเรียบร้อย
โอเค เรียบร้อ
อ่ะโดนลองสิให้โดนลองเล่นก่อนว่าสไลด์ได้ไหม
ย
เลย โอ้โหมาพี่ดาลองดิ
เร็วอ่ะ
เร็วไหม
ดีเลยอ่ะ
กอดตึงหอมอยู่
มาลงมา โอ้โห โอเค บ๊ายบาย เสร็จสิ้นกันเคลื่อนย้าย ไปเลย